ดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชุติมานามหลงค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนนท์บุญมีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงที่มาทองทองมาค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงวิภาดาชัยนวลค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐกิตตาจันทาภูลค่ะ
สวัสดีครับ
เธอต้องดูแล
ผมชื่อเด็กชายลวิทย์ปิณโตครับ
ผมชื่อเด็กชายนันดามหลวงครับ
ผมชื่อเด็กชายทองชัยหงคำครับ
ผมชื่อเด็กชายวิระชัยศรีครับ
ไปวิ่งเล่นมา
ทำไมอะทำไมถึง ทำไมถึงมาช้า
ช้านิดเดียวเองช้านิดเดียวเอง
นิดเดียวที่ไหนอะเราไปตั้งสิบนาทีแล้วเนี่ย
ทีหลังจะไม่ทำแล้ว
โอเค นะคะอาจทำให้เพื่อนอีกฝ่ายหนึ่งรอ และให้อีกฝ่ายหนึ่งมาช้า อาจทำให้เสียเวลาและอาจทำให้เวลาของพวกเราเสียมากกว่านี้นะคะ ทางที่ดีเราไม่ควรที่จะ มาสายนะคะควรที่จะมาตรงเวลานะคะ จากนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นะ เย้